สวัสดีครับผมปยรุ่นครับอิสานบ้านดงน้อยครับพี่น้องพร้อมกับแฟนคลับมาจากทางอุดรครับมื้อนี้
ครับผม
เสียปั๊มครับพร้อมครับ
สวัสดีครับ
เสียเปียกครับพันเปียกครับ มื้อนี้ มาแก้มืออีกครับมื้อนั้นไก่ครับพี่น้อง ไก่ใต้น้ำอีกคือเก่า
แซ่บหลายมื้อนั้น
แซ่บหลาย ยืนอยู่ทางพี่พันกาครับ
สวัสดีครับ
ครับ ทางพุ่นปุ้ยจุภาครับพร้อมกับแฟนครับจากทางหนองผือครับนี่ไอ้
ผมลูกชายผู้รุ่นครับ
ครับ ลูก ชายพรุ่นครับ ลูกพ่อวีครับ
เอา
มื้อนี้เสียปั๊มเพิ่นสิมาเฮ็ดไก่ใต้น้ำแก้มืออีกทีนึงว่ามื้อนั้นแข็งๆมีอย่างแน่ล่ะข้างในนี่
เครื่องแกงสมุนไพร มีตะไคร้มีใบมะกรูดมีกระเทียม พริก
พริกไทย
แห้งพริกแห้งพริกแห้ง
โอ้พริกแห้งอ้าว
คันบ่มีพริกแห้งบ่มันบ่ผ่าน
เตี้ย
มันสิบ่หอมครับผม
เอาเบิ่งนำกันครับคืนนี้ ผู้อยากเฮ็ดกินก็
เทโจก่อน
เฮ็ดสูตรนี้แล้วเนาะประมาณนี้แล้วเนาะ
อันนี้
ซอสหอย
ซอสหอย
บ่ต้องบอกยี่ห้อ
ไม่ต้องบอกยี่ห้อ ใส่หยังก็แซ่บเบิด
อันนี้คือว่า เขาเอ่ยว่าจั่งใดวะ
ใส่หมดเลยมันแซ่บ ใส่หน่อยบ่แซ่บเลย
ใส่หลายแซ่บหลาย
บ่เป็นผงนัวเดียวเตี้ย
อันนี้
ซีอิ๊วขาว
บ่แม่นบ่ต้องบอก
เตี้ย
ภูเขาทองภูเขาทอง
บ่ต้องบ่ต้องบอกบ่ต้องบอกยี่ห้อ
โอ้เตี้ย ยี่ห้ออันนี้อันหนึ่ง
มันดูบ่ดีมัน สิว่าโฆษณาอันแบบ
โฆษณาให้เขาเจ้าไว้เตี้ยโอ้ย <laughs> ของแซ่บครับพี่น้องใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายเข้มหลายเลยครับอันนี้ใส่หลายเข้มหลาย
รับประกันฝีมือครับ
มาทันมาทัน
เสียปั๊มจากเมืองอุดรครับ
มื้อนั้นบ่มีกระเทียมดองเด้มื้อนั้น
ผู้
มื้อนี้เตรียมสูตร
มื้อนี้เต็มสูตร
อันนี้
เอียงก็ได้
<laughs> รสดี
รสดี
เสียปั๊มไปเฮ็ดงานมาหามื้อวันหนึงนี่คิดฮอดวัยรุ่นแฮง
หามือ เลยมายาม
เลยกลับขึ้นมานอนบ่หลับ
มาเฮ็ดอัน
ก่อนสิกลับอุดร
ไก่ใต้น้ำสู่มีรุ่นจีนอีกกับพันกาครับ
ผ่านกาว่าโอ้ยกลับมาเฮ็ดสู่กินแน่นะก็เลย
แต่ว่าพังกะว่าให้สองตัว มันกลับมาเร็วโพด
ไก่พระท่านใหญ่อยู่
ก็ทันใหญ่อยู่
ไปรุ่นเลยจัดให้ก่อนครับพี่น้อง เครื่องหม้อหนึ่งละมื้อนี้
ถ้าเกลือบ่ต้องใส่
เกลือ
คันมีรสดีเราบ่ต้องใส่เกลือ
บ่ต้องใส่เกลือ
ครับผม
ทางอุดรนั่นเกลือครับแต่ว่าทางไปรุ่นเจียครับ
เกียร์บ้านดุงแล้ว
เจียวดุงของแท้เลย ใส่หลายเข้มหลายเลยเพิ่นนั่น
นี่
อันนี้น้ำกระเทียมดอง
ที่เด็ด
นี่
ครับ
ที่เด็ด
ครับสูตรสุดยอดครับ
ที่เด็ดตัวนี้ที่เด็ด
ที่เด็ด
มื้อนั้นบ่เต็มสูตรมื้อ
ปาดทั้งหมด
เอาจับใส่กันครับ
มันสิเท่มันสิตก
มันได้จากก่อนว่าติ ของแท้เนาะมีดก็คมคม
ว่า คันคนมักหวานก็ เติมเต็ม
เติมเต็มเตี่ย
ใส่หลาย
ครับผม
ใส่หน่อยหวานหน่อยใส่หลายหวานหลาย
โอ้ยบอกให้รุ่นหามาจัด
ไปรุ่นมักหวานบ่
ใส่
เอาเลยเต็มที่เลยอยู่เอา
เอาเลยเต็มที่ครับใส่หัวน้ำแน่ครับใส่หัวน้ำแน่
ไม่
นี่
เอาซาติตั้นนี่ก็
เอาได้สดหัวกระเทียมดอง
สุรสบ่นี่สุรสนี่ปลุกนี่
สู้ซ่าจะได้
ชูรสอยู่ไสหนอชูรสเอามาไว้
มึงดู นี่ปลุกนี่ปลุกนี่
เห็นบ่
เดี๋ยวผมหาให้พ่อ
สั่นมือ
มันบ่แม่นบ่
น้ำตาลบ้าง อย่าแย่งมาเลย
อ๋อนี่ ของแท้
นี่ของแท้
มันเหลี่ยมๆนักที่รถนี่
แม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ล่ะ บ่ซึกคือข่อยถอดไข่ใส่น้ำตาลบ่ไหวเด้
โอ้ เสียเพิ่นซิมเองครับยัน
ใช่ชูรส
บ่แม่งได้เนาะมันเหลี่ยม
ครับผม
ชูรสใส่พ่อมันครับเด้อ
เสียบ ครับผม
ใส่พ่อมันใส่พ่อประมันใส่พ่อมัน
ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายใส่หลาย
เสียบพอเสียบคืนนี้เดี๋ยวผมสิบอกพี่น้องด้วยครับ
มาที่นี่นี่ที่เด็ด มีตัวนี้เอาสมุนไพรเข้าไป
ที่เด็ดบ่ครับ
สมุนไพรเถี่ย
ความหอม ความหอม
ครับผมที่เด็ดนะครับ
พริกไทยด้วยนี่
พริก
ครับผม
โอ
ไทยเมียน้
ของแท้ครับพี่น้องเลย
มื้อนี้มาเต็มสูตรเด้อมื้อนี้
เต็มสูตรเสียบพอเสียบถ้าเบิ่งน้ำกันครับ
บ่ต้อง บ่ต้องอันบ่ต้องให้มันออกจากกัน
บ่แค้นบ่แค้นเพิ่นบ่แค้น
เขายังปะทะคนมักเขาสิ
หวดเลยเด้
หวดเลย เออจังซี่ก็ได้จังซี่ก็ได้แต่บ่ให้มัน
เพิ่นบ่แค้นครับเพิ่นบ่แค้น
บ่ให้เป็นเม็ดหลายคือว่าถ้าคนมักเขาสิ
ใส่
กลมกลมกลมๆเลย
หูดเจือกหูดเจือกเลยพี่เตี้ย
ครับผม
เอาน้ำล้างโคกใส่บ่
แม่น
แม่นเอามาใส่เลย
นี่เอาแล้ว
ล้างสากพร้อมมันยังแสบเตี้ย
น้ำนี่ต้องเอาน้ำนี่ด้วย
ตัวนี้น้ำกับเทียมกับหวานแล้วนี่
เป็นสูตรอันภาคอีสานเฮาเด้น้ำโคกนี่
ตัวมันสิออกหวานเด้อ
นี่น้ำอยูบีมีพันเปียก
นี่ นี่นะตัวนี้นะพอดีหมอนี่
นี่โอ้ล้างโคกมันยังแสบครับพี่น้อง
อ้ายสูตรคนอีสานเฮาเนาะ
นี่ละ
เมียนึกสิละง่ายๆบ้านๆเฮาเนี่ยครับน้ำละ
น้ำล้างโคกเนาะ
ไอ้กา
โคกนั่นละ
บ่มีใหม่
โอ้จะมาคู่เดียวกันครับเนาะ
น้ำซ้ำเก่า
คันเฮียหลายๆมันนอนบ่ได้เด้พันเปียก
น้ำออกมากับซ้ำเก่าเอาเด้อ คันเฮาบ่หมอนสิใหม่เล่นบ่
แม่นขันซ้ำนี่
คันตัวนี้ไปปึ๊บมันสิบ่ใหม่เพราะว่าไอ้มันสิ ทังลงมาทังมาทังมาทังมาข้างใต้
ครับผม
เอา
เอาพันเปียกจัดแล้วครับพี่น้อง
เรียบร้อยดี มาที่นี่ขั้นตอนต่อไป
ครับ
บ่มีซิม
บ่มีซิม
ขั้นต่อไป
ใช่ล่ะ ถ้าพี่เข้าไปใช่ละมั้
ถ้าพี่
โอ้หลงสิไปใส่วะนั่นมันวัดอ่ะมันวัดอ่ะอยู่ใต้ของเขาอ่ะ
ถ้าพี่
เอาสดน้ำหน่อยเด้อครับ
ตัวน้ำบ่โอ้ย
ครับ
จัดให้จัดให้
ตามสูตรบ่ล่ะตัวซ้ำ
บ่สดก็ได้จำน้ำก็ได้
จำน้ำ
แผนกนี้บ่
เอาคือมื้อนั้นนะมื้อนั้นก็ว่ามันสุดเท่านั้นเด้อล่ะมื้อนั้นอันเสีย
แผนกนี้บ่มีซิม
เอาน้ำเท่านั้นน่ะ
ครับผม
เปียกจากเมืองอุดรครับ
คือว่า
เดี๋ยวปั๊ม
คัน
โอ้เสียปั๊ม
จมเฮ่คือว่าจมเฮ่ได้การนี่เข้มคือเข้มไปเรื่อยๆจางคือว่าจางไปเรื่อยๆหวานคือว่าหวานไปเรื่อยๆนี่
ซ้ำซื้อเลขต้นเนาะพันกามื้อนี้ พันกามั่นใจบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
เอาสิเพื่อ จังไรเพื่อจังไรเอาเพื่อ
เอาเพื่อน้ำจังน้อยๆ
น้ำหยอดจังไร สำหรับผมนี่ผมก็
แก
อุยุนี่แหละ
กินเข้มอยู่แล้วติ
อุญุ
มึงก่อน ให้เพื่อเอา
มีหยังก็กินได้คือเก่า
โอ้มันหลายเลยพอ
ว่าจะสุก
พอแล้ว
มันนู่นแง่งนู่นพอมัน
มันสิหลายคน
โอเคโอเคครับโอเคครับ
น้ำมันน้ำนี่ทำนี่แหละพอดีเปิดออกมากับทำนี่ก็เอา
ดีอยู่
โอเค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 
แมนบ่ เอาจัดไปครับจัดไป
ลืมหยังบ่ รสหยังใส่หมดแล้ว
ใส่แล้วชูรส
ลืมข้าวหมอ
ใส่เบ็ดเสร็จ
ใส่แล้ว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 
ข้าวบ่
เดี๋ยว
เอาถาเขาเดียวครับพี่น้อง นี่เริ่มทำพิธีแล้วครับ
ที่เด็ดมันที่เด็ดมัน
ห่วยเอาแล้วครับบัดนี้
ได้หมอไหมได้บัดนี้นี่มื้อนี้
หมอไหม
มื้อนั้นหมอน้อยโพด
ของแท้
เฮ็ด
เจ้
ตอนอันนี้ก็ใหญ่โพดนี่
งาม เฮ็ดงามก่อน
เจ้
ห้องแงก็ลงไปก่อนมาเดี๋ยว
บ้านนั้นพันเปียกเรา
เปิด
เขาแย่เอาเนาะ
ว่ามักแต่ไงบัดไปห่างหนูอยากได้
แย่เอา
เอาบ่ปล่อยเลยหมอ
ไง น้องคนมัก
ปล่อยเลย
ใหญ่เนาะ
ไปหาอิหยังก็อยากได้ใหญ่ๆเด้อ
เตี้ยโอ้ยมันคือพัน
มีดหมอ
ปั๊มเจ้
นี่เด้
มีดแงเข้าไปดู
มีน้อยๆแง่ๆปั๊บปั๊บปั๊บ
แงเข้าไป
นี่แหละครับพี่น้อง
แงเข้าไป
สูตรอุดรครับสูตรอุดร
ค่อยแงเข้าไปค่อยแงค่อยแงค่อยแงหน่อยไหมได้บ่
สุดร้อนครับ
เดี๋ยวบอกมือแย่
สมมาน้ำกันนี่เนาะ
นี่แหละครับเกิดที่แง่แง่แง่
สมมากันนี่เนาะ
แงก็
ตามขอบขอบนี่บ่มันฟิวแม่นบ่เสีย
บ่ให้ฟิวครับบ่ให้ฟิว
แม่น
เอาว่ะ
คันฟิวนี่มันคือจัง
หื
เอาว่ะ
ว่า
สมมันมาน้ำกันนี่เนาะ
โอ้ยคนหักกันแพง
เดี๋ยวให้มันฟิว
เขา
กันเนาะ
ให้มันฟิวแล้วเรา
เข้าขานครับ
ค่อยแงเข้าไปบ่
ค่อยแย่ออก
แม่น
สุดยอดเลย
เอา
ปุ้ยปุ้ยมาแง่ไหมปุ้ยผู้มาแง่ไหม
โอ้ผมก็มักแย่ดิผมกำลังแย่อยู่ดิ
ปุ้ยอยู่พักคุณคนมาแง่พุ่นละครับ
อันนั้นกินอย่างเดียว
แต่มีไม้ลูกชิ้นนี่งามเลย
บ่มันต้องเอาน้ำมาใส่ก่อนวะ
ลูกปลา เอา
เอา
ถาเขาเดียวพี่น้องเดี๋ยวจะไปตั้งไฟแล้วจังถ้าเบิ่งกันอีกทีนึงครับ นี่แหละครับหลังจากพัดเปียกออกมา ตั้งไฟครับ พัดเปียกมันใจว่าสิแซ่บบ่มื้อนี้เฮา
แซ่บกว่ามื้อนั้นครับ
เพราะว่ามันเต็มสูตรติ
ครับมันเต็มสูตร
เพราะว่าหนึ่งกระเทียมอ่อนหยังก็พริกไทย
น้ำพริกไทยน้ำกระเทียมดอง
เราบ่ได้เห็นไหม
มันเต็มสูตรมื้อนี้ผมเชื่อว่ามันสินั่นต้องปัญหามันคือจังว่า
เด็ด บ่ต้อง
ย่าน
อย่ามันฟิว
ใน กระดาษทิชชู่ฟิวต้องเดี๋ยวเราแก้ไปทางเอาครับ
ก็เบิ่งอากาศมันว่ามันสิออกบ่เนาะ
ครับคันมันควรออกเราก็สามารถหาแนวมาแย่ เสียบเข้าให้มันบ่อันนั้นนะครับ
เอาสิเนาะพี่น้องเนาะรอจังไดก็รออีกจักหน่อยแล้วก็ รอแต่เบิ่งถ้า
รับรองว่ามื้อนี้แซ่บแท้แซ่บกว่ามื้อนั้น
กินแต่ซิมนำกันครับ ครับผม เอา เบิ่งกันไปเรื่อยๆครับยาวๆครับ
อะไรเขากล้องกันเขากล้อง
เอาละครับได้เวลาแล้วครับ เอามาเที่
มัดเนี่ย
พานเปียกมาเที่ครับ
เลี้ยงขวมบึ้ม
นะ
ของแท้เลยบัดนี้
เอ้ยสุดเท่านั้นแล้วพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้เต็มสูตรเด้อ
น้ำไหลน้ำไหล
จะนั่งจะเตรียมเอาใส่ดีสด
ครับมื้อนี้
บ่น้ำมันพอดีสำคัญนึงบ่น้ำบ่มีบกมา
นี่
เต็มสูตรเลยมื้อนี้
ไก่ใต้น้ำวันนี้น้ำใต้ไก่ครับพี่น้องเต็มสูตรเต็ม พี่น้องหลายครับ
นี่ครับ นี่
มาแบบเต็มสูตรครับมื้อนี้
สูตรเต็มร้อยครับนี่แหละสูตรเต็มร้อยครับ
นี่เอาละครับพี่น้อง
นี่แหละครับ
แสบๆน้ำกันขึ้นนี่ครับพี่น้อง
สวยปะนี่สวยมากเลย
มาแบบเต็มสูตรเลย
ถ้าเขาเดียวเด้อครับนี่เบิ้งเลยครับ สูตรตัวนั้นครับ เดี๋ยวถ้าเขาเดียวครับให้จัดสถานที่ข้าวเดียว
ตัวนี้กัน
กินน้ำกัน
เลื่อนที่สิ
อัน ช่วงนี้ก็สูแล้วครับ ไก่ใต้น้ำของเสียป้อมเมืองอุดรครับ เสียสีสมบ่เป็นไผแล้วครับลูกไส้พญรุ่นลูกพญบีนะครับสวัสดีครับนี่ก็เสียป้อมแล้วครับเสียไล่มือนี้สุดยอดทางมัน ทางพุ่นก็พันเปียครับ
ครับสวัสดีครับ
อันเหลียวมาทางนี้ครับปุ๋ยจูพาครับอันนี้แฟนครับจากหนองผือครับสวัสดีครับอันนี้คือพานกาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แสบๆน้ำกันขึ้นนี่ครับพี่น้อง มากินน้ำกันด้วยครับไก่ใต้น้ำ พันเปียกจัดหนัก จัดเต็มครับป้อมกับพันป้อมครับ แสบๆน้องปันขึ้นนี่ครับ ไปรุ่นข้าวเบาอยู่สิไปกินน้ำมูอยู่ครับพี่น้อง
เข้ามาเด้อเข้ามาเด้อ
นั่งเนี่ยละ
มื้อนั้น
โอ้ยจงตอนนี้ได้จงตอนนี้ได้
ยืนนั่นแหละยืนนั่นแหละ
มื้อนั้นบ่เต็มสูตรมื้อนี้เต็มสูตรมื้อนี้
ต่อมาเด้อเหลือแต่น้ำเด้อ
ตอนนี้ออกกระเทยหน่อยผู้หญิงหน่อยนะไอ้กา
เอา
เป็นบ่
แสบๆมากันครับ
แล้วผมมา
เด้อมาเด้อ
มันบ่เกิดอะไรดอก
มื้อนั้นบ่เต็มสูตรมื้อนี้สุดยอดแล้ว
คือว่า
สิสุดยอดตัวสดเอาสดเอา
ผู้หญิงเต็ม
โอ้ยโจ้ย
ผู้หญิงกินได้นะ
จงตอนนี้ถามพี่รุ่นน้ำเด้อว่าเตี้ย
แม่นบ่ว่า
ตอนปฏิบัติ
ย่างหนูครับพี่น้องพี่รุ่นข้าวเบาตะเบาอยู่แปะเบิดครับ
ไม่บอกอีกเพียงมันบ่ยั่ง
โอ้ยพี่น้องสิเบิ่งว่ามีผู้ใดแน่มายามห้องสินะ
เป็นในภาคการแซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
ให้อีกตัวบ่ที่นี่อีกซี่บ่ที่นี่
แซ่บขนาด เผ็ด
ไอ้เบ้ยไอ้เบ้ยใช้ย่างหนูมา ขอขาหนาขา
นี่คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บเลยแนวจังซี่
เอาขาใหญ่มานี่เด้อเอาขาหน่อยเลย
ปานนี้
โอ้ยขาหน่อยว่ะ
ได้สดเหรอสดน้ำเหรอ
มันหมดขาเลย
โอ้แต่จัง
หนูนี่ที่ขาดิ
ดูสิขา
บ้าจี
เอาไปแล้ว
เอาตัวนี้เอาดอกอันนี้ขึ้นไป
เอามาจิตเพื่อนครับเจ้าน้องพื้นครับพี่น้อง มือยาว
มันเสียอยู่มองนี่ล่ะ
เรียนกินมา
กระดูกร้อนพุดบ่เนี่ยกระดูก
อยู่ใกล้เราไปถ่ายกาแฟทำห้อง
โซกิงโฉกมือเสา หรือว่าบักโคนที่กาแฟที่บักน้ำเย็น
เอาใส่ผ้ากลางเข้าไปใส่เหรอกูไม่ยินเสียง
เมียตัวเมียตัว
เอาเมียเหรอ
แต่ไปเบิ่งเล่าคลิปมื้อแรง เฮ้ยจีแก้วนัว
รุ่นจะไปคลิปอะไรมื้อแรง ใกล้ๆนะติ
ยามบ่นัวเนี่ย
ยังไกลบ่ได้ติ
บอกไปเลยบอกไปเลยข้าแสบอยู่ ตอนนั้น
เฮ้ยใส่หนูเลย
มันหลายมันระเบิด มันไปเลย
ฮะ
น้ำมัน
บ่คันเฮาบ่ใส่น้ำนี่สิ
แม่นนี่กลมกว่านี้อีก
ไผใส่หนูได้วางแรง
จักว่า
เสียปั๊มแล้ว
ไอ้กา ลงเรื่องไอ้กาไป
เสียปั๊มสุดยอดที่หลีย่อม
นะที่มันกันนะ
ตัวใหญ่ข้างนอก
ตัวบ่เจ็บ
เธอก็ตัวแม่ป่ะ
จัก
ขาลวกขาหน่อย
ใหญ่ครับ
อัน
ใส่บ่ง20หลังเลย
ตาก็ครบยืนบ่
กลม
กลมยืนบ่ต้องสองขางอยู่ด้วย
พี่น้องครับ
มันคงจะหัดใส่บ่วงเนี่ย
พี่น้องครับอันนี้ต้มสูตรร้อนมาครับ
แม่น
แล้วบัดนี้ว่าบ่แซ่บ
เอาคือเศร้าแล้วเด้อ
อิ่มแล้วครับ
เจ้าบ่ทัน
ยิ้มครับ
คันนั้นนี่บ่แซ่บสิจำให้มันได้แซ่บครับ
แซ่บอยู่
เอากันมาเปรียบมา
เนี่ยย่ำ
ไอ้กายยำเขาไม่
ไม่นี่แหละมุมมืดยังครับใหญ่ว่ะ
เอาเลยพี่น้องเอ้ย
ย่ำอยู่กับเทียม
มุมมืดนี่แหละ
พัดการลบกล้องว่า
ย่ำอยู่กัน
เจ้านี่ต้น ถึงกินต้นเนาะ
ขึ้นขึ้นขึ้นหมดแล้ว
มันเดียว พริกไทยเม็ดมาขัวตำใส่กันตำใส่เครื่อง
นี่เด้ ยำตัวยำมันมีอัน
ใส่อยู่แต่ว่า
ยำปุ๊บนี่หึ้นสิมันสิ
มันเป็นพริกไทยสด
ยังไม่ยังว่ามันสิเดียวบ่วันต่อ
เอาละ
มื้อนี้มันหลายกว่ามื้อนั้น กิน
โอ้ยไก่ตัวบ่มันตัวน้อยเด้เสีย
มื้อนั้นยอมมื้อนั้นยอมที่ได้มื้อนั้นเอามื้อนี้เต็มที่เลย
มื้อนั้นไก่น้อย
นั่น
มื้อนี้จะบังเอฟเลย
ไปตีไม่รุ่นอีกเจ้
แม่น หาซื้อว่าบ้านบ่ได้มั้งว่าเราตอนนี้
จักแต่ว่ามันเป็นจังไดดีเป็นจังไดดี
พี่น้องยำเจ้าเทียมมายำเจ้าเทียเอามือใหญ่มือหน้าซั่นดอก
พี่น้ำเราจะได้กินไก่ มันก็บัว
อ๋อ
นาเป็นนายก็ได้ว่าละ
ไอ้พันกาเขาเสียไปไหน
เอาลงมุมเนี่ยเลยเปรียบ
โอ้เราเด้อ
โอ้หอมหอมพริกไทย
ถ้าเบิ่งเราสิไป หนีบ
หนูเบิ่ง
หนูให้เบิ่งมื้อแลง
ขึ้น
ของแท้เราว่ามื้อนี้มั่นใจ
หลังจากเขากินแรกแล้วเนาะแม่นบ่พันเปียก
ครับผม เราว่าเรามั่นใจมื้อนี้
ก็มันจะทุกมือละ
กินมือ
ทุกเทื่อคลิปพันกานี่ยามคืนนี่สิประมาณ15
กินมือ
16กันบ่
แม่น
มื้อนี้สิประมาณ18เราว่า
19 ถึง 20
รอลุ้นครับพี่น้อง
บวกกับไอ้แฟนคลับจากเมืองอุดร ผมหวัง3ตัวเพราะ
ผม
เอ้ย
ผมสิ
เอาพี่น้องครับ
นั่นเด้อไอ้กาเด้อ
คืนนี้ คลิปนี้
ผมจะ
ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับรอลุ้นกันครับสวัสดีครับ
เอากระบาลเบิดเด้อ ตอนยังมันอึด
ครับ
เดี๋ยวสัมภาษณ์กันครับ
พ่อซื้ออันนี้ขายผมมาขายได้ที่บ้าน
ปิดแล้วบ่กล้อง
แต่คนมาขอแบ่งกันให้แบ่งซะ
โอ้
อัดตู้เย็นกันไปเลย
เผ็ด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  เผ็ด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 
เก็ได้ใจได้
สุดยอดครับ